400 จริงๆด้วย โอเค ได้ไปทั้งหมดนะคะ 392.40 บาท สวัสดีค่ะ พบกับช่อง 99bkk นะคะ วันนี้เนาะเราก็มาเล่นเกมอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกม Golden Beauty นะคะ เป็นเกมแนวสล็อตเนาะของค่าย Pragmatic Play นะคะ บนเว็บไซต์ LSM99 นั่นเองเนาะ วันนี้เราพกทุนมา 300 บาทนะคะ โอเค เราดู bet ดีกว่า bet ต่ำสุดนะคะ อยู่ที่7.50 บาทเนาะ โอเค เราจะปรับไปที่ bet ต่ำสุดนะคะ เพราะว่าวันนี้เราพกทุนมาแค่ 300 บาทเนาะ โอเค เกมนี้ไม่เคยเล่นนะ เดี๋ยวมาลองเล่นกันเลย ไปเลยจ้า โอ้เป็นเกมมุ้งมิ้งมาก วิธีการเล่นก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อ๋อ นี่เป็นดอกบัวเหรอ อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ผู้หญิง เหมือนโอ่งใส่เหรียญทองเลย แล้วก็อะไรสักอย่าง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่จะเป็นสัญลักษณ์ Y เนาะ โบนัสก็จะเป็น จีนๆอย่างเงี้ยเลย โอเค อันนี้จะเป็น โลตัสเป็นสัญลักษณ์ อ๋อ โอเค จะเปลี่ยนเป็น Y ไม่ถูกปลดล็อก น่าจะประมาณนี้ 3 free spin ก็จะ ได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ โอเค ประมาณนี้นะคะ ง่ายๆ ไปกันเลยดีกว่า ขอ auto 10 ครั้งเลยนะคะ ไป ว้าว โอ้โห เกิดอะไรขึ้น ได้มาเท่าไหร่อ่ะ 214.80 บาท ได้มาแบบงงๆ ทุกคนงงมาก เกิดอะไรขึ้น โอ้ยโบนัสลงมา2นะคะ ถ้าลงมา3นี้ก็จะได้เข้า น่าจะเป็น free spin ตอนนี้ฮะจาก300ก็ได้กำไรขึ้นมาหน่อยหนึ่งแหละ ก็เป็นตัว Y มาอีกแล้วทุกคน ได้มาอีกแล้ว บวกเท่าไหร่นะคะ nice รอบนี้ บวกมาเท่าไหร่ 146.10 บาท โอ้โห สวยๆ นะ จาก 300 ขึ้นมา 500 แล้วนะคะ มาลองเล่นให้ทุกๆคนดูเนาะ เป็นเกมที่ไม่เคยเล่นนะคะ ของค่าย Pragmatic Play นะคะ ก็ค่อนข้างแจกง่ายเหมือนกันนะ แจกง่ายเลย สวยๆ เกมนี้ไม่มีซื้อ free spin นะคะ ไม่มี feature ซื้อเนาะ เอ้ย ตัวนี้มาแล้ว ตัวสี่เหลี่ยมเนี่ย เริ่มมาแล้ว มาอีกแล้วนะจะเป็นวายน้อยไปหน่อย ได้เท่าไหร่ ไม่ได้ น้อยไป อู้มาไหม มาไหม โบนัสมาไหม อีกตัวเดียว อีก เกือบลงมา ทุกคน โอ้ย เสียดาย ขาดตัวเดียวเท่านั้น auto อีก10ครั้งนะคะ turbo spin วายมาแต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเท่าไหร่ โอเคครบแล้วนะคะ สวยๆได้มา2.40 บาทนะเลข10คุณโบนัสมาไหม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  ไม่มาสวัสดี เราก็ลุ้นไปนะคะ ก็ไม่มา สำหรับใครเนาะอยากเล่นเกมแบบนี้นะคะแล้วก็เกมที่มีให้เราเล่นเยอะแยะมากมาย add ไลน์ได้นะ ไลน์ @99bkk นะคะหรือว่าจะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะคลิกเข้าไปได้เลยนะจ๊ะโอวายมาแล้วรอบนี้ เราแน่นอน ได้ไปทั้งหมด144 บาท สวยๆจ้าไปกันต่อ มาไหมมาไหมโบนัสมาอีกแล้วเอ้ยเอ้ยลองอ้ายมาแล้วทุกคน มา3อัน4อันเรียบร้อย <laughs> โอ้ยมาแล้ว มาแล้วจ้าอันนี้ก็จะมีอ๋อให้เราเลือกว่าเราจะเอาอะไรมี30 free spin แล้วก็มี 5Y เอาเป็น20 free spin ที่มี 7Y แล้วกัน เนาะลองดูอันตรงกลางเดี๋ยวเราจะถ้าได้เข้าอีกเราจะลองดูอันต่อไปให้ทุกคนอ๋ออันนี้มี 7Y สวยๆที่มา41 บาทนะคะรอบแรกเหลืออีก19 free spin อ่ะอ๋อ Y ตัว Y ขยับได้ด้วย ตัว Y จะขยับไปมาได้ ตัว Y ก็จะขยับไปมา สวยจ้า59 บาท 10 สตางค์ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโบนัสเลยไป ถ้าได้โบนัสอีกอันอีกอ้อยอ้อยเลยอีก อันนี้90 บาทแล้วนะคะ ไปกันต่อแล้วอีก15รอบ โอ้โหเป็นมีฟีเจอร์เยอะอยู่นะ ฟีเจอร์เยอะแล้วก็ ให้ free spin เยอะมาก แต่ถ้าเราเอารอบต่อไปให้เราได้เข้า free spin อย่างนี้เนี่ยเราจะลองเลือกเอาเป็น10 free spin กับอีก10 Y เนาะ น่าจะได้เยอะกว่านี้ นะทุกคนตัวโบนัสลงมาอีกไหม โบนัสลงมาอีกไหม โอ้โห ต่อค่ะเหลืออีก12รอบตอนนี้ได้มา159 บาท 90 สตางค์ ก็ค่อนข้างเข้าตัว free spin ก็ไม่ยากนะ แต่ก็ต้องใจเย็นนิดนึงเนาะเล่นเกมพวกนี้ก็ใจเย็น นิดหน่อย ก็ได้มันน่าจะคุ้มอยู่แล้วค่ะกับการที่เรา ไม่ต้องซื้อ free spin อะ บวกไปทีละนิดนะคะถ้าวายเยอะก็น่าจะบวกเยอะ สวย ตอนนี้ขึ้นเป็น280 บาทแล้ว โบนัสโบนัสจะมาอีกเหรอมาอีกไหมมาอีกไหม โอ้โห 302 บาทแล้วนะคะ เหลือ free spin อีก5รอบ ตัวก็จะขยับไปเรื่อยๆ ตามการหมุนแต่ละรอบ สวย ตอนนี้นะคะ312 บาทแล้ว333 บาท เหลืออีก2รอบนะคะ เราจะได้ไปเท่าไหร่นะ จะได้เกือบ400แหละ สวยอ่ะ เกือบ400จริงๆด้วย โอเค ได้ไปทั้งหมดนะคะ392 บาท 40 สตางค์ในการเข้า free spin ในครั้งนี้นะคะทุกคน ก็ โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้ดีกว่าเนาะ เราพกทุนมา 300 บาท บวกไป 831 บาท ก็ได้กำไร 500 เลยนะคะ ก็สำหรับใครอยากเล่นแบบนี้เนาะ add ไลน์ได้นะคะ ไลน์ @99bkk นะคะ หรือจะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ ยังไงก็ฝากช่อง 99bkk ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ